พิธาอัดกกต.อย่าใช้อำนาจล้นเกินโต้กระบวนการยุบพรรคไม่ชอบด้วยกฎหมาย พิธาฟาดกกต.กระบวนการยื่นยุบพรรคไม่ชอบด้วยกม.ชี้กกต.ต้องแจ้งข้อหาก่อนอ้างคดีไทยรักษาชาติเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กว่าผมขอกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงข่าววันนี้ยืนยันว่าการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวิจัยยุบพรรคก้าวไกลได้ดำเนินการตามพรปพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง จึงไม่มีเหตุต้องไต่สวนซึ่งทำเช่นเดียวกับกรณีพรรคไทยรักษาชาติผมขอไล่เรียงเหตุผลเป็นสามข้อแบบนี้ครับ หนึ่ง กกต.จะนำคดีไทยรักษาชาติมาอ้างไม่ได้เพราะคดีนั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยประเด็นกระบวนการการยื่นคำร้องเป็นประเด็นแห่งคดีแต่อย่างใดดังนั้นในคดีดังกล่าวจึงไม่อาจเป็นบรรทัดฐานได้แตกต่างจากคดียุบพรรคอนาคตใหม่กู้เงินที่ศาลได้วินิจฉัยความเกี่ยวเนื่องของมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม เป็นประเด็นแห่งคดีไว้ สอง ในขณะเดียวกันคำวินิจฉัยคดียุบพรรคอนาคตใหม่วางหลักว่ากระบวนการตามมาตรา เก้าสิบสาม เกี่ยวเนื่องกับการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง แห่งพรปพรรคการเมืองเพียงแต่ขณะนั้นใช้ระเบียบกกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกำหนดเรื่องกระบวนการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง ให้นำระเบียบสืบสวนไต่สวนมาใช้บังคับโดยอนุโลม โดยระเบียบสืบสวนไต่สวนดังกล่าวเป็นระเบียบที่ใช้ในการดำเนินคดีอาญาซึ่งกำหนดให้กกต.แจ้งข้อกล่าวหาก่อนแต่ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการนำมาใช้โดยอนุโลมคือไม่ต้องนำทุกข้อมาใช้บังคับแก่กรณีดังนั้นกกต.จึงไม่แจ้งข้อหาก่อนย่อมถูกต้องแล้ว เว็บไซต์มีการใช้งานคุกกี้เพื่อเพิ่มประสบการณ์ของผู้ใช้งานให้ดีที่สุดนโยบายความเป็นส่วนตัวและนโยบายคุกกี้ตั้งค่าคุกกี้ยอมรับทั้งหมดข่าวดูทีวีออนไลน์อมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ Live ค้นหา Close ข่าว วิดีโอ ละคร ชีพจรลงพุงไก่ ไลฟ์สไตล์ ยานยนต์ ผังรายการ ตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้ประกาศข่าว หน้าแรกข่าว ข่าวการเมือง พิธาอัดกกต.อย่าใช้อำนาจล้นเกินโต้กระบวนการยุบพรรคไม่ชอบด้วยกฎหมาย พิธาอัดกกต.อย่าใช้อำนาจล้นเกินโต้กระบวนการยุบพรรคไม่ชอบด้วยกฎหมาย สิบสาม มิถุนายน sixty-seven Share Facebook Share X Share Line Copy Link พิธาฟาดกกต.กระบวนการยื่นยุบพรรคไม่ชอบด้วยกม.
ชี้กกต.ต้องแจ้งข้อหาก่อนอ้างคดีไทยรักษาชาติเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กว่าผมขอกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงข่าววันนี้ยืนยันว่าการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวิจัยยุบพรรคก้าวไกลได้ดำเนินการตามพรป.พรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง จึงไม่มีเหตุต้องไต่สวนซึ่งทำเช่นเดียวกับกรณีพรรคไทยรักษาชาติ Advertisement ผมขอไล่เรียงเหตุผลเป็นสามข้อแบบนี้ครับ หนึ่ง กกต.จะนำคดีไทยรักษาชาติมาอ้างไม่ได้เพราะคดีนั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยประเด็นกระบวนการการยื่นคำร้องเป็นประเด็นแห่งคดีแต่อย่างใดดังนั้นในคดีดังกล่าวจึงไม่อาจเป็นบรรทัดฐานได้แตกต่างจากคดียุบพรรคอนาคตใหม่กู้เงินที่ศาลได้วินิจฉัยความเกี่ยวเนื่องของมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม เป็นประเด็นแห่งคดีไว้ สอง ในขณะเดียวกันคำวินิจฉัยคดียุบพรรคอนาคตใหม่วางหลักว่ากระบวนการตามมาตรา เก้าสิบสาม เกี่ยวเนื่องกับการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง แห่งพรป.พรรคการเมืองเพียงแต่ขณะนั้นใช้ระเบียบกกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกำหนดเรื่องกระบวนการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง ให้นำระเบียบสืบสวนไต่สวนมาใช้บังคับโดยอนุโลม โดยระเบียบสืบสวนไต่สวนดังกล่าวเป็นระเบียบที่ใช้ในการดำเนินคดีอาญาซึ่งกำหนดให้กกต.แจ้งข้อกล่าวหาก่อนแต่ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการนำมาใช้โดยอนุโลมคือไม่ต้องนำทุกข้อมาใช้บังคับแก่กรณีดังนั้นกกต.จึงไม่แจ้งข้อหาก่อนย่อมถูกต้องแล้ว Advertisement Pause Midnight zero twenty zero thirty Unmute แต่ปัจจุบันระเบียบกกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี หกสิบ ถูกยกเลิกไปแล้วและมีการออกระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมาใช้บังคับกับกรณีการยื่นคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม ดังนั้นการเสนอคำร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง จึงต้องดำเนินการตามระเบียบปี หกสิบหก อย่างเคร่งครัด สาม ตามมาตรา เก้าสิบสาม วรรคสองที่บัญญัติว่าในการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา เก้าสิบสอง คณะกรรมการจะยื่นคำร้องเองหรือจะมอบหมายให้นายทะเบียนเป็นผู้ยื่นคำร้องและดำเนินคดีแทนก็เป็นการเท้าความถึงมาตรา เก้าสิบสอง อยู่นั่นเองถ้าบอกว่ามาตรา เก้าสิบสาม ไม่เกี่ยวกับมาตรา เก้าสิบสอง แล้วตามวรรคสองของมาตรา เก้าสิบสาม จะอ้างอิงมาตรา เก้าสิบสอง ทำไมดังนั้นมาตรา เก้าสิบสอง กับมาตรา เก้าสิบสาม ต้องใช้ประกอบกันแยกเป็นเอกเทศไม่ได้ ผมและพรรคก้าวไกลเห็นว่าหลักการใช้อำนาจขององค์กรอิสระคือไม่ควรล้นเกินแต่ต้องยึดหลักการมีส่วนร่วมและการถ่วงดุลกันดังที่เห็นในรัฐธรรมนูญไทยไม่ว่าฉบับ สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ การยื่นคำร้องยุบพรรคระบบกฎหมายกำหนดให้เป็นการแสดงเจตนาขององค์กรร่วมเสมอมาเพื่อให้กระบวนการมีการกลั่นกรองและถ่วงดุลตั้งแต่สององค์กรขึ้นไปก่อนการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคขอบคุณภาพข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก พิธา ลิ้มเจริญรัตน์